สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้กับวันจันทร์ที่เก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด กะสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย ทั้งหมดก็มีอยู่ สิบสาม อาจารย์ สิบสาม สำนัก พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอไว้แต่จดเด้อ ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาเพราะว่ามันหลายเนาะพี่น้อง สิบสาม อาจารย์ สิบสาม สำนักพู้นนะ มาเริ่มจากสร้างคมตำลาวกันเนาะพี่น้องเนาะ ของสร้างคมนี่เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดเพิ่นเน้นที่แปดได้อพี่น้องเน้นที่แปด ส่วนเลขติดของเพิ่นนี่ก็เลขติดเลขประกบของเพิ่นนี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม พอสร้างเพิ่นก็บอกเพิ่นก็ย้ำอยู่เนาะพี่น้องถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ก็ หามาใส่เจ็ดกับแปดได้ เพิ่นจับคู่ให้ก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง เจ็ดสาม แปดสาม ส่วนตัวพอสร้างเพิ่นมักนี่คือแปดหนึ่งกับแปดสอง แต่ว่าเลขมันออกสองแปดไปแล้วมันก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะมันอาจสิมา มันออกสองแปดแล้วมันสิมาแปดสอง ก็เป็นไปได้มักเลขสองแปดมันมักมาซ้ำ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือสี่แปดหนึ่ง สี่แปดสองเด้อพี่น้องเด้อ นี่วันที่พอสร้างเพิ่นลืมเขียนเมื่อนั้น เอฟ ซี ก็ บ่มีวันที่จักเล่ามือใดว่าซั่น มันเขียนไว้พี่น้อง วันที่เก้าเดือนเก้า หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ออกกันง่ายๆก็คือมื้อแรกนี่ล่ะ เอฟ ซี บอกให้ไปตามตามยังไดลงไปตะวันที่ ลงไปตะวันมื้อวันเสาร์พุ่นแต่ยามมื้อเช้าของวันเสาร์พุ่น เอฟ ซี เพิ่นบ่เรียนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เรียนเบิ่ง อันนี้ต่อมาเนี่ยก็คือ ของพ่อศักดาเนาะพี่น้องว่าพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบนล่างเพิ่นให้วิ่งสี่กับสามเน้นที่สี่ ส่วนจับคู่นี่เป็นตัวเน้นนะพี่น้องนี่ฟังทั้งนี่ ส่วนตัวเน้นนี่ขี้หาคู่ตัวร่องก็หาคู่ บนล่างไปกลับเนี่ยเพิ่นบอกว่า กลับน้ำเพิ่นว่าไปกลับ ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าสี่ ห้าสี่ แล้วก็สองสี่ ตัวเน้นได้พี่น้องนี่หาคู่นี่เป็นตัวเน้น ฟังตัวร่องนี่ก็หาคู่คือกันตัวร่องนี่ สี่สามศูนย์สาม ห้าสามหนึ่งสามเก้าสาม มีตัวเน้นมีตัวร่องได้พี่น้องได้อ นี่เพิ่นบอกว่าไปกลับน้ำไปกลับ บนล่างไปกลับสี่สิบคู่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คิดว่าอยู่ที่นอกพี่น้องปาด แปะเครื่องลอย เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเนาะไปกันต่อ ต่อมานี่ก็คือของเซียนมืดได้อพี่น้องเด้อ ของเซียนมืดนี่ของเพิ่นนะ บอกพี่น้อง ของเพิ่นนั่นมันหลุดไปละสามงวดเพิ่นเลยมาเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ได้อขอบอกพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดเป็นสูตรใหม่เปลี่ยนสูตรใหม่ทุกงวดเพิ่นสิให้เก้าคู่เก้าหาง บัดนี้เพิ่นเอาสูตรใหม่นี่แค่หกคู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่นนี่ก็คือสองกับสาม ห้าหกเจ็ด บนล่างวิ่งสองกับสามเพิ่นเน้นที่สองพี่น้องเพิ่นเน้นที่สองของเซียนมืดเด้อพี่น้องสูตรใหม่เด้อ สามห้าสามหกสามเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดเพิ่นเน้นติดสองพี่น้องเน้นติดสอง สองห้าสองหกสองเจ็ดเน้นติดสองเด้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเฮากะลองลองเบิ่ง บ่มักเฮากะผ่านอันนี้คือสูตรใหม่ของเพิ่น สูตรเก่ามันหลุดไปสามงวด โยนลงน้ำแล้วว่าซั่น ของปูศูนย์เจ็ดพี่น้องปูศูนย์เจ็ดนี่ สี่กับหกเน้นที่สี่ ส่วนจับคู่นี่เก้าคู่บนล่างไปกับ สองศูนย์ สี่สองหกแปด สี่ศูนย์สี่แปดหกสอง หกศูนย์ศูนย์แปด หกเก้า ปูให้เน้นติดสอง สี่สองสี่ศูนย์สี่แปด เน้นติดสี่นะพี่น้องนะ เน้นติดสี่ปูศูนย์เจ็ดลาวพัฒนา เลขมีที่มา เลขมีที่มาลาวพัฒนามีที่มา บนล่างวิ่ง สี่กับแปดเน้นที่สี่ จับคู่นี่ก็คือสี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า เพิ่นก็มาเน้นให้สี่สองกับสี่เก้าได้อพี่น้องได้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ห้า สี่เก้า หนึ่ง สี่สอง ถ้าพี่น้องบ่มักเขาก็ตัดออกได้อพี่น้องสี่หกมันก็ออกไปแล้วแปดสองสองแปดมันก็ออกไปแล้วถ้าบ่มักเขาก็ตัดออกได้ มันก็สิเหลือน้อยลง แต่ลาวพัฒนานี่มันมาได้เด้อพี่น้อง มาซ้ำตัวเก่าตัวเดิมได้ เอาไปเร็วแน่พี่น้องหลายอาจารย์หลายสำนักสิบสามอาจารย์บ่นะ อาจารย์ไก่ วิ่งหนึ่งกับหาเน้นที่หา จับคู่นี่คือหาสองหาสี่หาหก หาเจ็ดหาเก้า หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เพิ่นก็มาเน้นในหาหาเจ็ด หนึ่งเจ็ด เลขสามตัวในแปดหาเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด อันนี้ของอาจารย์ไก่ได้อพี่น้องเด้อ อ่ะต่อมาพอบันสวนพ่อบันสวนงวดที่ผ่านเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเขาตะหก บนล่างวิ่ง วิ่งลูดเจ็ดกับสี่ ส่วนจับคู่กับเจ็ดสี่ ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่ ส่วนเลขสองตัวก็เน้นให้ห้าเจ็ดกับหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวนี่ก็คือสี่ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่เลขสามตัว พี่น้องเราก็แคปหน้าจอนะครับได้ของพ่อบ้านสวน เอานี่ปูสามแปดได้พี่น้องของปูสามแปด ปูสามแปดนี่ปูให้เก้ากับหนึ่งเน้นที่เก้า ส่วนจับคู่ปูก็คือ เก้าสี่เก้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า ส่วนตัวปูมักคือเก้าสี่ได้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่มัก ถ้าเฮาบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาการก็หลายตัวได้พี่น้อง หลักสิบก็ห้าตัวหลักหน่วยก็ห้าตัวมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ หลักสิบของปูนี่เบิ่งได้พี่น้องศูนย์หนึ่ง สองสามเก้าเจ็ดนี่คือหลักสิบ บาดนี้หลักหน่วยก็สี่ห้า สาม หนึ่งศูนย์เนี่ย ถ้าว่ามักปูจับคู่เขาก็จับเอาอยู่ในหลักสิบหลักหน่วยเนาะพี่น้อง มันก็หลายอยู่ หลายตัวอยู่ อ่าของ ยายหน่อยอุบลพี่น้องยายหน่อยอุบลวิ่งศูนย์กับแปดศูนย์กับแปด ส่วนจับคู่เนี่ยก็ สองหก สองสองสี่สองเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งแปดศูนย์สองพี่น้อง ของแม่เพิ่นงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งกับเขาได้พี่น้องเด้อ ต่อมาคนริมทางพี่น้องคนริมทางงวดนี้มีหอดสามตัวได้พี่น้องเด้อ เลขสามตัวก็มีคนริมทาง ของคนริมทางนี่ เลขวิ่งของเพิ่นนี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่คือแปดกับเก้า ส่วนตัวเน้นนี่คือสี่คู่ แปดศูนย์แปดสองเก้าศูนย์เก้าสองตัวเน้น ส่วนตัวร่องนี่ก็หาคู่ ตัวร่องตัวกันนี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวร่องหัวตัวร่องมีสี่คู่ ตัวเน้นก็มีสี่คู่ ส่วนเลขสามตัวเนี่ยก็คือสี่แปดสอง สี่เก้าสองได้พี่น้องได้เลขสามตัว อันนี้คนริมทางได้พี่น้องได้แคปหน้าจอเอา งวดมือหนึ่งของเพิ่นก็เข้าตกกลับ เพิ่นให้แปดสองเลขออกสองแปด ปู่โคราช ปู่โคราชนี่ มือวันศุกร์กับเขาได้พี่น้อง ศูนย์ กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ส่วนจับคู่กับศูนย์สองหนึ่งสองสองสอง ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกปูให้เน้นติดศูนย์ ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หก อันนี้ของปูโคราชได้พี่น้องเด้อ อ่ะตอน อันนี้ เสี้ยนเข็มมาลาดได้พี่น้องเด้อ เสี้ยนเข็มมาลาดงวดที่ผ่านมานั่นมือวันศุกร์กัน เลขเพิ่นเข่าบนเข่าล่างได้พี่น้องเด้อเลขเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่าง วิ่ง หนึ่งกับแปด จับคู่กับหนึ่งสี่ สามแปดสี่แปด ห้าสี่ห้าหกสามเก้า เพิ่นเน้นให้หนึ่งสี่ สี่แปด กันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าหกหกกันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าหกหก เอาเส้นเข็มมาลาดได้พี่น้องได้งวดที่ผ่านมาเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่างเด้อ เอาสุดท้ายท้ายสุดของแอดได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เก้า จับคู่กับแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เน้นแปดสี่เก้าสี่ได้พี่น้อง ส่วนเลขสามตัวนี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง แปดสี่ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ มักอาจารย์ใดสำนักใดกับพิจารณาเบิ่ง บ่มักเข้ากับผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มาแรงสองทุ่มเครื่องคอยพี่น้องเข้าโศกหมานกันสู่ผู้สุขคนเด้อ จะเจ็บอย่าไขจะจนรวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม